สวัสดีครับท่านผู้ชมช่อง KaLaLand ครับ วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาดู รถซูซูกิเลิฟนะครับซูซูกิเลิฟ รถ2จังหวะรุ่นเก่านะครับ สตาร์ทไม่ติด รถซูซูกิเลิฟนะครับ RC เลิฟ รุ่นนี้หลายปีแล้วนะครับ สตาร์ทไม่ติด ทีนี้ผมก็เช็ค หัวเทียนนะครับเช็คไฟหัวเทียน เช็คคาบูล้างคาบูนะครับ ทำยังไงมันก็ไม่ติดทีนี้ รถ2จังหวะแบบนี้มันไม่มีวาล์วนะครับมันไม่มีวาล์วแต่มันจะมีลีด จะอยู่บริเวณตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราจะถอดลีดออกมา เพื่อมาดูว่าลีดเป็นไงผมเอาน็อตออกแล้วนะครับเพื่อความรวดเร็ว
อาบน้ำเนี่ย
รถ2จังหวะมันจะไม่มีวาล์วนะครับแต่ว่ามันจะมีลีดแทนวาล์วทำหน้าที่แทนวาล์วนะครับเนี่ยไอ้3ช่องเนี้ยนะครับข้างหลังมันก็จะเป็น3เป็นแผ่นเดียวนะครับแต่ว่าติดกันทำเป็นซี่ๆเป็น3ซี่นะครับแผ่นเดียวกัน เป็นไงหาข้าวกิน ถ้าแผ่นใดแผ่นหนึ่งรั่วแล้วเครื่องมันจะไม่ติดนะครับ พอเรายกแป้นลีดออกไปแล้วนะครับเราก็จะเห็นตรงเนี้ยเป็นช่องนะครับ ตรงนี้เขาเรียกว่าช่อง ID นะครับช่องเนี้ย มันจะวิ่งเข้าไปหาลูกสูบนะครับเวลาลูกสูบวิ่งขึ้นวิ่งลง มันจะดูดเขาเรียก ID เข้าไปดูดน้ำมันเบนซินเอาไปใช้นะครับ แต่นี่เรามาดูที่ตัวลีดนะครับ ลีดที่ถอดออกมา ลีดมันจะทำหน้าที่แทนวาล์วนะครับ อันนี้นะครับที่ผมถอดออกมาเมื่อกี้นี่นะครับ ไอตัว ลีดตัวเนี้ยมันจะทำหน้าที่ปิดเปิดปิดเปิดเวลาลูกสูบวิ่งขึ้นวิ่งลงนะครับ อันนี้เขาเรียก แผ่นลีดนะครับ ถ้ามันอ้า นะครับตรงเนี้ยถ้ามันปิดไม่สนิทถ้ามันอ้าตลอด มันจะสตาร์ทไม่ติดนะครับมันจะเหมือนวาล์วรั่วนะครับอันนี้ก็ เห็นไหมครับ นี่ถ้าปิดสนิทมันจะเป็นแบบแผ่นนี้นะครับ เห็นไหมครับ แผ่นนี้ปิดสนิท นะครับ สองแผ่นนี้อันนี้แผ่นเนี้ยเปิดมาก เห็นไหมครับมองทะลุ ลงไปข้างล่างนู้นนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาถอด ออกมาดูว่ามันมีอะไรเศษ ฝุ่นหรือผงอะไรเข้าไปค้างอยู่นะครับ ถ้าเส้นผมเข้าไปยัดหรือว่ามันมีร่องแค่นี้เดี๋ยวรถก็จะสตาร์ทไม่ติดนะครับ ถ้าไอตัวรีดแผ่นรีดมัน มีเป็นร่องนะครับ มันจะสตาร์ทไม่ติดเลย เราจะต้องทำความสะอาดให้ดีนะครับ เห็นไหมครับ ความสกปรกแสดงว่ากรองอากาศมันทำหน้าที่ไม่ได้นะครับ หรือว่ากรองไม่ได้นะครับ มันเลยปล่อยฝุ่นเข้าไป มีเศษทรายเข้าไปยัดนะครับ เนี่ย เศษทราย ต้องทำความสะอาดนะครับ เอาน้ำมันเบนซินล้าง วิธีทำความสะอาดก็ใช้น้ำมันเบนซินในรถนะครับ ดูดออกมาใส่ขวด แล้วก็เจาะรูฝาก็บีบล้างอย่างเงี้ยนะครับ ล้างจนกว่าเราจะมั่นใจว่าเศษหินเศษทรายเศษอะไรมันออกหมดนะครับ แล้ว ล้างให้สะอาด นะครับ เห็นไหมครับ เมื่อกี้นี่ ดำปึ๊ดตอนนี้สะอาดแล้วนะครับ แล้วเราสามารถดัดได้นะครับ เนี่ย มันจะอ่อนเป็นสปริงนะครับ เนี่ย สามารถดัดให้มันงุ้มลงก็ได้ ล้างเสร็จพอเราประกอบเข้าไปถ้ามันยังอ้าอยู่เราจับดัดให้มันงุ้มลงก็ได้นะครับ ตอนนี้ล้างแล้วประกอบเสร็จแล้วนะครับ นี่เห็นไหมครับ บริเวณที่มัน อ้าอยู่ ที่มันมีรั่วอากาศรั่วแล้วก็ล้างแล้วก็ ใส่คืนให้มันสนิทแบบนี้นะครับ ก็ไม่มีรูรั่วแล้วนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเอาไปประกอบเข้าให้เหมือนเดิมแล้วลองสตาร์ทดู ทีนี้ ประกอบเข้าไปเรียบร้อยล้างเรียบร้อยประกอบเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวลองสตาร์ทดูนะครับ เรียบร้อยนะครับ อย่าลืมกดติดตามช่องKaLaLandนะครับเพื่อนๆครับคุณผู้ชมครับ สวัสดีครับ